สวัสดีค่ะมิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้นะคะ พี่หมิวกันลามูนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะนุ๊ก
ขนมน้ำตาลหรือ
ตุ๊กตาน้ำตาลนั่นเอ่
ใช
ง จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ มีหลากหลายแบบมากเลย
หลากหลายสี อู้น่ารัก
เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ จะรีวิวให้ดูนะคะ ว่ามีแบบอะไรบ้าง แบบแรกค่ะน้องมุก
แบบแรกนะคะ เป็นคุณปู่เดินย่องย่องย่อง
แบบที่สองนะคะก็จะเป็นซูเปอร์แมน เดี๋ยวเราจะแยกไว้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ จะเป็นซูเปอร์แมนนะคะ บินดูดูต่อไปค่ะน้องมุกแบบที่สาม
จริงๆแบบที่สามนะคะ ก็เป็นโคนผู้ชาย
อู้แข็งแกร่งค่ะ
ผมทองด้วย
นั่งข้าวหัวค่ะนี่นะคะ
ข้างหัว
แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงค่ะ แบบนั่งนะคะ
แบบที่สี่ไม่ใช่เหรอ
แบบที่สี่โอ้พี่หมิวลืมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะใส่หมวกด้วยน่ารักอ่ะแบบที่แบบสุดท้ายค่ะน้องมุกเป็นแบบไหนคะ
แบบที่
แบบสุดท้าย
แบบที่
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะแบบสุดท้ายค่ะ
แบบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นผู้หญิง
อ้าวขับหัวค่ะ
แบบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
นี่แต่ว่าไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหมน้องมุก
น่ารัก ใช่ผมผมก็ไม่เหมือนกัน
โอเค ครบแบบแล้วใช่ไหมน้องมุกที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นแบบซ้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หมิวกันน้องมุกนะคะ ก็จะแกะให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงอ่ะเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาน้องมุกช่วยนะเดี๋ยวพี่หมิวเอานี่ออกไปก่อนจะได้นี่โอเค
ไม่เกะกะ
จะได้ไม่เกะได้พี่ตัดให้ดีกว่า
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วพูดเราไม่ควรออกจากชุดนะ นี่จะแกะได้แล้ว
แล้วเรียงไว้
ออกมาแล้วค่ะ คุณผู้หญิงเฟี้ยวฟ้า
ตั้งได้นะคะน้องมุกไหนคะนี่ค่ะ ตั้งได้ค่ะพี่น้องมุก
ตั้งได้เพราะมันไม่มีขา
เพราะมันนั่งอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแกะแยก อันนี้ขาเล็กมากเลยค่ะ เล็กกว่าน่องอีกค่ะ
โอ้โห ใส่หมวก แล้วค่อยมานั่งนะคะ
น่ารักอ่ะพี่หมิวถ้าเอาไปตั้งกับเค้กได้ใช่ไหมน้องมุก
ถ้าเอาไปตั้ง
อู้
เอาไปตั้งกับเค้กได้เอา
อู้ล้มเดี๋ยวพี่หมิวเปลี่ยนตัวให้ไหมคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วางไปเถอะ กินได้หมดแหละ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห คุณปู่ย่อง
คุณปู่ คุณปู่จะยืนได้หรือเปล่าเนี่ย
พี่หมิวน้องมุกขอกินคุณน้องมุกอ่ะ
นี่นะคะแล้วก็นำออกมาแล้วค่ะนี่นะคะ
นี่
เดี๋ยวพี่เหมียวการนางมือนะคะ ก็จะบอกนะคะ ลักษณะเป็นยังไง ตัวแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้เป็นชุดสีชมพูหมวกสีชมพูแล้วก็หัวผมนะคะ จะเป็นสีเขียวหน้าตาก็นั่งอยู่ น่าจะนั่งอยู่ใช่ไหมน้องมุกต่อไปค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่ ผมสีแดง แล้วก็เสื้อสีเหลือง แล้วก็เป็นโบนะคะ
แล้วก็เป็นดาวไม่ใช่เหรอคะ
เป็นดาว
แล้วก็กระโปรง
<laughs> พูดผิด กระโปรง นี่เป็นแบบนี้เล
ไหนหันโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ยน่ารักมากนี่
เอาปิดตาตาได้ไงคะ
นี่แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ
นี่ดูข้างหลังเลยจุก
ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณปูนี่นะคะ ผมนะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วชุดนะคะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ถือไม้เท้าอยู่นะคะยืนอยู่
แล้วก็มีโบ
ใช่อนมุกอธิบายต่อไปค่ะว่าตัวอะไร
ก็ ต่อไปนะคะเป็นซุปเปอร์แมน
นี่นะคะช่วยชาวโลก
ดูโห
สวยมากเลยตัวนี้
บินได้ด้วย
ใส่ชุดสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีผ้าคลุมเป็นสีแดงแล้วตรงกลางนะคะจะเขียนว่าตัว
แดง
S ผมเป็นสีทองเอ้ยเป็นสีเหลืองค่ะสีเหลืองเข้ม
S S สีเหลืองสีทอง
สีเหลืองค่ะ ตัวต่อไปค่ะน้องมุก
ตัวต่อไปจะหมด
จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวผู้ชาย ผมจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ จะเป็นสีส้มกางเกงเป็นสีม่วงนั่นเอง
โอ้โห
ถึงเวลาสำคัญนะคะ ที่น้องมุกรอคอยก็คือการชิมใช่ไหมน้องมุก
ชิมเลยค่ะ
พูดล้มไปแล้วค่ะ ปล่อยล้มเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่หมิวนะคะ จะให้น้องมุกนะคะ เลือกก่อนว่าจะชิมตัวไหนน้องมุกเลือกเลยค่ะ
น้องวันนะคะชิมหัวตัวคุณปู่
อาชิมเลยค่ะ
ลองหาก่อน
อ่าชิม
ชิมกันนะคะ อร่อยอ่ะ
อยากกินโชว์ไม่อยากกินด้วย
พอเกิด
เอาพี่หมิวนะคะพี่หมิว ตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันเล็กสำหรับปากพี่หมิวมาก พี่หมิวบอกพี่หมิวจะบอกนะคะ ว่ากินเสร็จต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมน้องมุกเพราะมันเป็นน้ำตาล
โอ้โหผู คุณปู่หักแล้วหัว
รสชาตินะคะก็จะรู้สึกหวานหวานหวานไหมไม่หวานมาก
หวานมาก
ไม่หวานมากเท่าไหร่
พี่เหมียวนี่คืออะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะน้องมุกกินหัวไปแล้วพี่หมิว
หัว
ไหนเอาปากให้หมด
หัวลูก
อ่า หัวอยู่ไหน
ไม่มีแล้ว
หัวไปแล้วนะคะก็ไปซื้อตามร้านขายของฝากต่างจังหวัดใช่ไหมน้องมุก
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยมากๆเลย
โอ้โห
ดูสิหัวไปแล้ว หัวสำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มารีวิวตุ๊กตาน้ำตาลเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามพี่หมิว
นางมก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กินต่อจบปะ